สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่ที่อำเภอซีบะตะ จังหวัดเงียตะนะคะ ตอนนี้เราอยู่กลางทุ่งนานะคะ เราจะมาเก็บหอย หอยจูบหรือว่าหอยขมนะคะ ตอนนี้นะคะ ที่ญี่ปุ่นตอนนี้เขาก็เริ่มปลูกข้าวกันแล้วนะคะ เห็นไหม ปล่อยน้ำลงมาแล้วนะคะ สำหรับตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปลูกก็มีนะคะ บางที่ก็ยังไม่ได้ปลูกก็มีนะคะ แต่บางที่ก็เริ่มปลูกกันแล้วนะคะ เห็นไหม เขาปล่อยน้ำจากยอดเขาตรงโน้นนะคะ ชลประทานนะคะ จากเขื่อนนะคะ ลงมาแล้วนะคะ เห็นไหม แล้ววันนี้อากาศรู้สึกจะอึมครึมนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตก ฝนตกทั้งวันเลยนะคะ บรรยากาศก็เย็นนะคะ เย็นสบายนะคะ วันนี้ 12 องศานะคะ ตอนนี้เราก็มากับเพื่อนนะคะ มากับเพื่อนจะมาหาหอยขม หอยจุ๊บ หอยจูบนะคะ เป็นไง สรุปจะลุยหรือยังอะ โอเคไหม <laughs> ลุยไหม เออ เห็นไหม เห็นมีปะ
น้ำเยอะ น้ำเยอะ แล้วก็หอยอยู่ไสล่ะสูบาด
นี่ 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 เธอไปดูมองไง นี่ ตรงนี้ เยอะเลย เห็นไหม เนี่ย
มันต้องคุ้ยขี้ตมนะ
ไม่ได้คุ้ย เมื่อกี้เห็นเป็นลูกๆ เต็มไปหมดเลย
มันต้องคุ้ยขี้ตมนะพี่
ฮะ
มันต้อง
โอ้ เท่มากเลยใช่ไหม
มันต้องคุ้ยขี้ตม มันจังสิพ้อ
นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้เราเจอแล้วนะคะ
タニシ。
เป็นไง ก็บอกให้ลง เออ ได้แล้ว ได้แล้ว ได้มาหนึ่งลูก หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
ได้หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
มาทางนี้อีก มันต้องลงงมอ่ะ นะ นี่ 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 ที่เกาะนี่ คุ้มหญ้าตรงนี้เห็นปะ น่ะ
ตรงไหน
เดี๋ยว นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
อุ๊ย ตาดี
ได้อีกแล้ว ได้อีกแล้ว นะ น้ำมันจะขุ่นๆ หน่อยนะ เออ
น้ำมันหลาก
ไม่ ตรงโน้นน้ำอ่ะ เขาปล่อยน้ำ
มันก็เลย
คือตรงนี้เป็นทุ่งนานะ เขายังไม่ลงกล้าข้าวนะ แต่ไอ้ตรงนี้เป็นน้ำแบบ น้ำไหลแบบ น้ำเยอะแบบนี้หอยจุ๊บจะไม่อยู่นะ หอยจุ๊บจะอยู่ไอตามน้ำขุ่นๆใช่ไหมเธอ
ใช่
เออ
หอยมันก็จะชอบ
น้ำลึกๆอย่างนี้ก็ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้เนาะไม่อยู่เนาะ โอ้โหอากาศดีมากเลยนะคะ ทุกคน
นู่นดูเขาฝั่งโอ้ยบ่เห็นเขาแล้วบัดนี้
เออ นี่ลูกเบ้อเร่อเลย ตัวเบ้อเร่อไม่ใช่ลูกเบ้อเร่อ ตัวเบ้อเร่อเลย
อืม
เออเห็นไหมได้อีกแล้ว
อืม
มันเพราะว่าตอนนี้น้ำที่ขังๆอยู่เนี้ยไม่ค่อยมีอ่ะเนาะเขาเข้านาหมดอ่ะเห็นไหม
ใช่ใช่
เออ เห็นไหม แล้วฝั่งนี้ดิมาดูฝั่งนี้ดิ ฝั่งนี้
บ่มีดอก
ไม่มีเนาะโน่นเพื่อนกำลังเดินมาโน่น หาหอยมาเรื่อยๆอ่ะ โอ้ ตรงนี้เยอะเลย โอ้โห ตรงนี้เยอะเลย เพียบ เออ เพียบเลยตรงนี้ โอ้โห ตรงนี้เยอะเลย อือหือ เห็นไหมทุกคนเห็นไหม โอ้โห หอยจุ๊บทั้งนั้นเลย ตรงนี้ใช่หมดเลย ตรงนี้เยอะเลยแหละ น่ะ น่าจะลงจับนะพี่ว่า ลงจับเอาดีกว่าแล้ว
ทุจัง取る
取ってやるか。
うん。取って。
ไม่แค่ทำไมต้องไปใช้เขาล่ะ แกก็ลงเองสิโตจังอี้เหรอโตจังอี้
大丈夫。
เออเออเออเขาบอกเขาจะเก็บให้ あ、いっぱいありますよ。
あったか。
うん、見ないで。あ。โอ้ล้างก่อนล้างก่อน
あれでくれ。汚ねえな。まだやろう。ちょっと始めた。
เออมันก็ได้เยอะอยู่เดี๋ยวพี่
เออได้เยอะอยู่เนาะ
อืม
มีแต่ตัวใหญ่ๆนะ
ใช่
手の捕まえるは早いですかね。
あ、いっぱいだ。だから
うんうん。あ、から死んじゃった、から死んじゃった。
から
から。
あ、これ。
違う、もう取ってた。まあいいや。
เอาเห็นไหมน้ำตื้นๆมันอยู่เยอะมาก
いっぱいだな。
ถ้าน้ำไม่ไหลนะนางจะไม่อยู่
เยอะมากเลย
<coughs> พี่ใส่กล้องมาทางนี้เห็นไหม
โอ้เนี่ยตรงเนี้ย ทุกคนดูชัดๆเลยเนี่ย หอยจุ๊บเลยนะ หอยจุ๊บ หอยขมญี่ปุ่นนะ
อืม
ตอนเนี้ย
ไม่ได้ตัวอ้วน
ตรงด้านหน้าเราเป็นน้ำกลางทุ่งนานะ แต่ตรงนี้เป็นเขาเรียกอะไร น้ำเหมืองเหรอ
ที่แบบว่า ถ้าในนานะพี่ญี่ปุ่นนางจะใส่สารเคมีเข้าใจไหมแล้วหอยมันก็หนี
อืม อืม
มันก็หนีมาอยู่ตรงคลองเล็กๆเนี่ย
อ๋อ อ่ะ
ใช่ค่ะ ใช่
อันนี้เขาเรียกคลองใช่ไหม
คลองน้อยๆเนี่ย
อ๋อคลองน้อยๆ
อืมเพราะว่า
เอาน้ำลงเยอะๆ นี่ค่ะ ทุกคนผลงานเราเก็บมาเท่านี้พอใช่ไหมเพื่อน เท่านี้พอเนาะ โอเคเนาะ
โอเค
ほら、いっぱいにいるで、
นี่เหรอ
それ。
นะ
โอเค โอเค
โอเคนะ ตอนนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะ เพื่อนจะเอาหอยมาปล่อย ปล่อยไหนอะนี่บ้านเขาไม่ใช่เหรอ
มานี่
เฮ้ย เฮ้ย เข้าไปบริเวณบ้านเขาได้ไงอะ
เข้าได้เข้าได้
ไหน นี่ดงสะระแหน่เลยนะเนี่ย
ใช่ มาเลยมาเลย
อึ๊บ
เขาให้สิทธิ์ปัด
เหรอ
ใช่
อ๋อปล่อย อ๋อแกก็เก็บมาปล่อยไว้แล้วหลายตัวแล้วนี่
เออเยอะแยะเลย
ฮะ
เยอะแยะเลย
อ๋อแกเก็บไปเก็บเมื่อไหร่
หลายปีที่ผ่านมา
แล้วแกก็เลี้ยงไว้เนี่ยเหรอ
ใช่
แล้วมันไม่ตายเหรอ
ไม่ตาย
แล้วมันกินอะไรอ่ะ
แล้วแม่มันก็ตาย ลูกมันก็มันออกลูกแล้วมันก็ตาย
อ๋อ
ปีหนึ่งปีหนึ่งนะ
ปีหนึ่งแต่ลูกก็อยู่ในเนี้ย
หอย หอยนะมันจะมีอายุปีหนึ่ง
เออ
แล้วก็มันจะออกลูกแล้วตัวมันก็สละชีพ
เออ แล้วแกก็จะเลี้ยงไว้อยู่เนี้ยตลอด
ใช่ เทแล้วเด้อ
อ๋อ เออ เออ แล้วลูกมันก็จะออก
ออกค่ะ
อ๋อเนาะ
อืม
ออกแล้วลูกก็ไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตาย
แต่แม่มันตายใช่ไหม
ตาย เห็นไหมเห็นไหม
แล้วแกเลี้ยงเพื่ออะไรอ่ะ
เลี้ยงไว้ดูเฉยๆเลี้ยงไว้น่ารัก
อ๋อเหรอ อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
อืม
แกอย่าเอาไปกินนะ
จ้า
อืมถ่ายหน้าบ้านเพื่อนให้ทุกคนดูสักหน่อยหนึ่ง โอ้ยนางปลูกผักชี ผักกาดหิน ต้นกระเทียม โอ้โห หลายอย่าง
これはタヌキだ。
ต้นกระเทียมแบบงามๆเลย ผักกาดหิน แล้วนี่อะไรเนี่ย เพิ่งจะขึ้นเนี่ย อ๋อ ผักชีนี่